ครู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 เดี๋ยวเดี๋ยวครูเดี๋ยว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 
ต่อยดีไหม
เออ
สู้ๆนะ
อาชีพพันหนึ่งอาชีพพันหนึ่ง
พี่บาละ
อาชีพพันหนึ่ง
ไม่
ต่อยเลยต่อยเออเออ
ต่อยมันดิเออได้เลยเออเออเออนั่นแหละเออเออ
เออ เออต่อยไปเออไปเออเออ ไม่ต้องโดนยิงได้ไม่ต้อง เออ เออแทงเข้าไปเลยเออเออนั่นแหละฮุกซ้ายฮุกขวาเออนั่นแหละเออ เออ
ต่อยไปไหม
ไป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 เออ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 ไปเออ เออ
หยุดเลยนะถ้าไม่หยุดครูจะไปเรียกคนน้ำหนึ่งมาหักคะแนนพวกเธอนะ
อะไรครูเกมกีฬาไม่ได้ต่อยแรง
ใช่ค่ะดูไหมเขาจะสลบแล้วน่ะ
ใช่ไหมจ๊ะ เห็นไหมรักกันดี
ไม่ได้ต่อยกันจริงสักหน่อยเขาไม่ได้ต่อยกันจริงเขาแค่เล่นกัน
มันคือการเล่นครูพักพักเที่ยงพักเที่ยง
เริ่มเลย
เออไปเลยไปเลยเออเออไปเลยไปเออเออไปไปเออ
อะไรกันเนี่ย
หนูคุยเอาหนู
อะไร
เดี๋ยวเขาตีกันนายหยกกับนาย
นั่นมันนายหยกกับนายไม้ไม่ใช่เหรอ
เออนายหยกกับนายไม้
แล้วมันตีกันอะไรในโรงเรียนเนี่ย
เออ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 
เดี๋ยวครู
ฉันบอกให้เธอหยุดเลยไหม
โอ้ครูขัดจังหวะกำลังมันเลย ครูมาขัดทำไมเนี่ยกำลังมันเลย
ใช่ใช่เราแข่งกันอยู่
หยุดหุบปากทุกคน ใครอนุญาตให้เล่นแบบนี้
เอาครูมันคาบบ้างพักเที่ยง
ใช่ค่ะ
ไม่ได้
นี่กีฬานะเนี่ยไม่ได้ใช้หมัด
ถ้าเธอบาดเจ็บมาหกล้มมานั่นมาจะทำยังไง
ผมอัดฉีดไปตั้งพันหนึ่งเลยนะครู
จริง
เดี๋ยวฉันจะหักคะแนนเธอในตี
เดี๋ยวครูอาชีพครูด้วยห้าร้อย
ฉันยังไม่ได้อนุญาตให้พวกเธอมาเล่นแบบนี้นะถ้าพวกเธอหัวล้มหัวฟาดไปจะทำยังไง
เข้าโรงพยาบาลไงครับ
อย่างเงี้ย
ไม่ได้เลิกเล่นเลิกเล่นไปเลิกเล่น เลิกเล่นแยกย้ายแยกย้าย
โอ้ ครูกำลังมันเลยเนี่ย
ไป
ไม่ดีเลย
โอ้อะไรก็ไม่รู้
เข้าห้องให้หมดเข้าห้องให้หมดไป
ไปเลยไปห้องเรียนเลย
โอ้ย
ยึดเรียบร้อยแล้วค่ะไป
ฉันอยากจะลาออกจริงๆเลยคุณนิรินทร์
คุณน้ำหนึ่งตั้งไว้
เออว่างั้นเลยไป
ครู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 เดี๋ยวเดี๋ยวครูครูครูเดี๋ยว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 ครูเดี๋ยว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 
ต่อยเลย
อะไรเนี่ยโอ้
ครูดิครูจะเป็นหมูแล้วเนี่ย
ใจเย็นๆครูกำลังทดสอบน้ำหนักกันอยู่ว่า
ยื่นของเด็กมาเล่นเองเหรอ
หายไปไหนครูหายไปไหนเนี่ย
ไม่ได้เลยยื่นของเด็กมาเล่นเองไม่ได้เลย